ก็ดีค่ะ ปลาป่นนะคะ ปลาสร้อยป่น สร้อยย่าง ฟักทองต้มหัวตาลต้ม ผักดอง กัดขมดอง พริกกะปิจ้ะ เหยาะลงไปงี้เนี่ย ปลาป่น ลองกินงี้นี่ทุกคน ช้อนไม่ได้นะคะ ตรงมือค่ะ อืม อร่อย หัวตาล หัวตาลหัวตาล หัวตาลอ่อน ติดราดไป นี่นะครับ อืม มาสิ ข้าวเยอะว่ะ ใช้กินก็มา หยอดมะระขี้นก เป็นยาต้านเบาหวานใช่ไหมอืม ปลาป่น อืม กระดี่ทอดอร่อย ทองต้ม อร่อย นะ ในมือก็มีน้ำเขาล้างมือ แต่ก็ชอบนี่เนี่ยชอบใช้มือ มันถนัดถเนดิ บุ้งต้ม ปลาป่นหอมหอมอร่อย ก็ย่างกันเหลืองกรอบ ใช้ทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกฉันเสร็จแล้วนะใครจะสั่งก็สั่งได้นะน้ำพริกเผาปลาย่างแจ่วบองน้ำพริกเผากากหมู น้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมตาแดงมีทั้งนั้นนรกก็มี น้ำพริกสูตรยายดอกไม้อร่อยอร่อย น้ำพริกเผาฉันเป็นน้ำพริกเผาเครื่องทอด เผ็ดปานกลาง ไม่หวานเยอะ ส่วนแจ่วบองก็ตาแดงเนี่ยไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ อร่อยโอ้ยลูกค้าสั่งกันแล้วก็สั่งซ้ำกันทั้งนั้นเนี่ยอร่อยจริง ใครยังไม่เคยอยากลองก็ลองได้นะครับ ลองสั่งกันดูได้ครับ รับรองไม่ผิดหวัง พิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำนะทุกคนไม่ต้องกลัว สะอาด อืม หัวตาลอร่อยมาก ข้าวเหนียวทอดกรอบๆ ผักกาดขมดองเดี๋ยวดำเขาดองเองแล้วไม่ได้ซื้อมา อร่อย ผักกาดดองก็ ปลาป่นเนี่ย มันเป็นชู้กัน มันเข้ากันได้ดี อร่อย ซื้อปลาเขาดีมาสองวง สี่สิบบาท อร่อยผักดอง นานๆกินทีไม่กินบ่อยอะผักดองของหมักของดองแล้วนะ อืม ตาป่นไหนไปดิ อืม อร่อยจริง หัวตาล อืม เคี้ยวทั้งก้างทั้งอะไรกรอบๆ แคลเซียมแคลเซียมเยอะเหรอ เราก็ชอบนี่ด้วยเนาะ ฟักทองสักหน่อย ฟักทองเขาก็วิตามินเบต้าแคโรทีนใช่ไหม แต่ถ้าเบาหวานก็อย่ากินเยอะ มันเป็นอะไรนะเขาบอก คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเหรอฟักทองเนี่ย พวกเบาหวานกินเยอะไม่ดีนะน้ำตาลขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ฟันเรายังดีอยู่ไง <laughs> ปลากระดีทอดกรอบ อร่อย ข้าวหมดไปแล้ว หวานเธอกินข้าวมื้อเดียว กินให้อิ่มเต็มที่ไปเลย <laughs>